ครับสวัสดีครับเจอกันเช่นเคยนะช่องตะไบชาแนลนะครับอ่ะโดยครูถาปนาครับวันนี้พามาเขียนแบบนะครับ เขียนภาพไอโซเมตริก ครับ รูปนี้เวลาผมสอนนี่ <laughs> มีปัญหายากเหมือนกันนะครับ เด็กๆไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ทำคลิปไว้ช่วยนะครับนะครับ ก็คือการสร้างภาพไอโซเมตริกเนาะนะครับภาพไอโซเมตริกก็จำไว้เลยว่ามุมสามสิบองศาสามสิบองศานะครับ อ่ะ อ่าผมเลื่อนขึ้นมาขีดก่อน ขีดเป็นเส้นล่าง นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ เส้นที่สอง เส้นตั้งฉากขึ้นไปนะครับนะอย่างรูปนี้เราก็วางน้ำหนักมาทางซ้ายมือนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อ่ะเส้นล่างสองเส้นละต่อมาตรงจุดนี้นะครับ เราก็ สร้างเส้นสามสิบองศาเอียงออกไป นะเส้นล่างผมว่าเขียนดำๆหน่อยหนึ่งเพื่อให้กล้องมันมองเห็นนะครับ อ่ะ นี่นะครับฝั่งนี้สามสิบองศาฝั่งนี้สามสิบองศานะครับสังเกตที่ไม้บรรทัดครูนะครับ ทีสไลด์เห็นไหมนี่เวลาเราวางทีสไลด์วางถูกด้วย นะครับนี่สามสิบองศาสามสิบองศาออกไปนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพาเขียนนะนะวันนี้ที่จะเขียนฝั่งนี้เราจะเขียนฝั่งสีเขียวๆก่อน นะฝั่งนี้นี่ นะครับ โซนสีเขียวๆนี่ ภาพด้านหน้าว่างั้นเถอะนะครับเขียนภาพด้านหน้านี่ที่เรามองภาพด้านหน้าไป นี่นะครับ อ่ะสีเขียวโซนนี้ ผมไม่ไล่ดูอ่ะ นี่ สีเขียวโซนนี้ไปนะครับก็คือการเขียนไปแนวเส้นนี้นะครับอย่างรูปนี้มันมันมีปัญหาคือเวลา บางคนไม่เข้าใจ นี่มันจะมีขอบงานอยู่ตรงนี้มันจะหายไปนะครับขอบงานมันจะหายไป นะครับนี่ขอบงานมันจะหายไปอ่ะ อ่ะเขียนให้ดู นะครับจุดนี้ก็คือจุดเริ่มของงานเห็นไหมครับตรงนี้มันจะไม่มีเนื้องานเนื้อวัสดุนะครับในแบบนะครับตัวนี้อ่ะครับอันดับแรกอย่างผมจะพาเขียนโซนสีเขียว เราก็จะเขียน มาร์กจุดตรงระยะหนึ่งร้อยตรงนี้นี่ ระยะหนึ่งร้อยมิลตรงนี้นะครับ ก็ให้เราวัดไม้บรรทัดหน่วยมิลนะครับมีนักศึกษาบางคนนี่นักเรียนบางคนนี่ วัดไม่เป็นนะครับ เนี่ยจบม สาม มาวัดไม้บรรทัดไม่เป็นนะครับ นะเอาหนึ่งร้อยนะครับมาร์กจุดไว้หนึ่งร้อยตรงหนึ่งร้อย เราก็จะได้ตำแหน่งนี้ นะครับ บางทีอาจจะมีหัวผมโผล่ไปบ้าง <laughs> นะครับไม่เป็นไรนะครับตรงนี้นะครับนะพออายุมากแล้วสายตาไม่ค่อยดี <laughs> บางทีต้องมองใกล้ๆนะครับอ่ะ นี่ตรงนี้หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับ ไปบรรทัดดูทีดูทีสไลด์ผมนะครับแนบนี้นะครับแล้วก็ขีดเส้นตั้งฉากมาหนึ่งเส้นนะครับ นี่ ตัวนี้เราขีดมานี้ขีดเส้นตั้งฉากมานี้แล้วนี่ตัวนี้จุดนี้นะครับต่อมา เราจะสร้างจุดตัวนี้ขึ้นไป เท่าไหร่ ห้าสิบมิลนี่นะครับเพื่อสร้างจุดตัวนี้นะครับเราก็วัดจากแนวนี้ขึ้นไปห้าสิบมิลลิเมตรนะครับห้าสิบมิลลิเมตร เห็นไหมมองไม่เห็นแล้ว เอาไหม ไม่รู้หัวจะโผล่ไปเปล่า แล้วเอา ห้าสิบมิลลิเมตรเอาเลขอะไรก็ได้นับไปนะครับนับเหมือน เด็กน้อยนี่แหละนะครับนี่ผมเริ่มต้นเลขศูนย์ แล้วก็ไปจบที่เลขอะไรนี่เลขห้าสิบ ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับแล้วก็จุดตรงนี้ไว้นะครับ นะ ต่อมาเห็นไหมครับมันจะมีเส้นสามสิบองศาอยู่ตรงนี้นี่นะครับนะเส้นตั้งฉากเรามีแล้วเหลือเส้นสามสิบแล้วก็ตั้งสามสิบองศาไปนะครับเลื่อนที่สไลด์ขึ้นมานะครับ อ่าเอามาถึงจุดนะครับ เนี่ยสร้างขีดนี้มานะครับนะต่อมาช่องนี้ ช่องนี้มีระยะเท่าไหร่นี่ขนาดมันกำหนดไว้ที่สิบห้ามิลลิเมตรกำหนดไว้ตรงนี้สิบห้ามิลลิเมตรนะครับเราก็ต้องวัดกลับมาสิบห้ามิลลิเมตรอ่าสิบห้ามิลลิเมตร สิบห้ามิลลิเมตรสิบ สิบห้าแล้วก็จุดนะครับ อ่าจุดตรงนี้ไหมจุดไว้ นะครับ ไอ้ตรงจุดนี้เราก็สร้าง เส้นตั้งฉากให้มันนะครับ นะนี่เขาจะมีเส้นตั้งฉากตรงนี้นี่นะครับกับเส้นสามสิบตรงนี้ อ่าเส้นตั้งฉาก อ่ะดูไม้บรรทัดดีๆไม้บรรทัดบางทีมัน สามสิบ เก้าสิบอ่าเก้าสิบ นี่ลากเส้นตั้งฉากลงมา ให้มาถึงผิวนี้เลยนะครับนะตัวนี้เราลากมานี้เราได้จุดตรงนี้แล้วนี่นะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้ไหมครับ นี่สี่เหลี่ยมตรงนี้ได้แล้ว หนึ่งอันต่อมา เราจะดึงสามสิบตรงนี้ไปนี้ดึงสามสิบตรงนี้ไปนี้นะครับ ก็คือดึงจากจุดนี้กับจุดนี้สองจุดนะครับ ดึงไปสามสิบองศานะครับนะดูทีสไลด์นะครับ ทีสไลด์กับไม้บรรทัดนี่สำคัญนะ นี่ดึงไปสามสิบอ่ะตัวนี้ลืมอีกที่หนึ่งดึงไปสามสิบองศาเลยนะครับ อ่าดึงไปสามสิบองศา นี่นะครับสามสิบองศาไปนี้ นะครับ ตัวนี้ออกไปสามสิบยาวไปเลยนี่ยาวไปเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เราดึงสั้นๆก็ได้ ดึงไปสั้นๆต่อมา ช่องนี้เนี่ยเท่าไหร่ นะครับช่องนี้เท่าไหร่นี่ ช่องนี้ก็คือนะครับมันมาจากขนาดของตัวนี้รวมกัน สามตัว ยี่สิบบวกสามสิบบวกยี่สิบนะครับเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบลบห้าสิบนะครับนะ เจ็ดสิบลบห้าสิบเท่ากับยี่สิบนะยี่สิบหารสอง หารสองเท่ากับสิบมิลนะตัวนี้เท่ากับ สิบมิลลิเมตรนะครับสิบมิลลิเมตร สิบมิลลิเมตรเราก็ วัดไปตามแนวนี้นี่วัดไปนี้วัดไปนี้นะครับวัดอันเดียวพอนะครับ นะเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้เส้นนี้หรือเส้นนี้ก็ได้นะครับสิบมิลลิเมตร อ่าผมจิ้มจุดตรงนี้สิบมิลนะครับ แล้วทำไง ก็ลากเส้นตั้งฉากนี่ ลากเส้นตั้งฉากขึ้นนะครับตรงพิกัดสิบมิลลิเมตรนะที่เรา mark ไว้ นี่นะครับตรงสิบมิลลิเมตรนะครับตรงจุดนี้สิบมิลลิเมตรแล้วก็ลากขึ้นไป นี่ เราก็จะได้ตำแหน่งของสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้นี่นะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่ นี่สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับนะ ต่อมา เส้นตรงนี้นะครับที่เรา กำหนดมาสิบมิลนี่เราก็ตั้งต้องลากเส้นสามสิบด้วยสามสิบองศาด้วยนี่ สามสิบองศาตัวนี้อยู่ตรงไหนนี่เราก็จะมาได้จุดตัดอยู่หนึ่งจุดอยู่ตรงนี้นะครับนะ นะครับหลังจากนั้นก็สามสิบองศาครับผม นะ สามสิบองศาหนึ่ง นี่สามสิบองศาสองนะครับนี่ ตัวนี้ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ก็คือเส้นล่างนี้นะครับนะ ต่อมา เราจะมาทำตรงนี้ ทำยังไงนะครับนะเราก็ต้องมาหาระยะว่าตรงนี้เท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็คือ แปดสิบห้า แปดสิบห้าลบกับสิบห้าเหลืออะไร แปดสิบห้าลบสิบห้า ลบสิบห้าศูนย์ เจ็ดเหลือเจ็ดสิบนะครับดังนั้นจากนี้มานี้เราจะได้ เจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ เราก็วัดกลับมาเจ็ดสิบมิลลิเมตรนะครับ เจ็ดสิบอันเลขศูนย์มาจบที่เลขเจ็ดสิบนะครับนี่เจ็ดสิบอยู่ตรงนี้ นี่ เราก็จะได้ตำแหน่งตรงนี้ พอได้ตำแหน่งนี้เราก็ขีดเส้นตั้งฉากขึ้นนะครับกับเส้นสามสิบองศาไปนี้นี่ ตั้งฉากกับสามสิบองศา นะครับ สามสิบองศาไปนี้ตั้งฉากขึ้นไปนี้นะครับ เอาสามสิบก่อน นะครับสามสิบก่อนนะ ต่อมาขีดเก้าสิบไปนู้นนะ ดูที่สไลด์ผมนะครับแนบให้ชิดนะครับแล้วรูปมันจะออกมาได้นะครับออกมา ได้ขนาดนี่นะครับ ลากเส้นขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับ เส้นตัวเอียง ตัวเอียงนี่มาจากไหนนะครับตัวเอียงนี่ก็คือเป็นการกำหนดจุดของมันสองจุดและขีดเส้นใส่กันนะครับก็คือ จากจุดนี้มานี้สามสิบห้ามิล จากนี้ขึ้นไปนี้สิบห้ามิลนะเอาตรงสิบห้าก่อน สิบห้าก็คือจากจุดนี้ขึ้นไปสิบห้ามิลนะครับ สิบห้ามิลลิเมตร อ่าสิบ สิบห้าแล้วก็จุดนะครับ นี่ต่อมาจากจุดนี้มานี้นี่ จากจุดนี้มานี้เท่าไหร่สามสิบห้านะ จุดนี้มานี้ เชื่อสามสิบห้า ครับมา นะ มองไม่เห็น สามสิบห้านะครับวัด นะ นะครับ สิบยี่สิบสามสิบสามสิบห้าแล้วก็จุดตรงนี้นะครับนี่ นะ จุดตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วเราจะได้สองจุดนะครับก็คือตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้นะตำแหน่งนี้คือตัวนี้ ตำแหน่งนี้ก็คือตัวนี้นะครับแล้วเราจะลากเส้นใส่กันนะ ไม่ต้องใช้ที่สไลด์แล้วนะครับเป็นเส้นอิสระเส้นถูกบังคับด้วยมุม บังคับด้วยขนาด นี่นะครับ เราก็จะได้เส้นเส้นเอียงตัวนี้ละ ต่อมาผมก็จะลงเส้นเต็มนะครับ อ่ะลงเส้นเต็มก่อน อ่ะลงเส้นเต็มก็ ปดินสอเก่าๆอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับนะ ดินสอที่มันหัวทู่ๆหัวใหญ่หน่อยป้ายใหญ่ๆหน่อยนี่ นะครับ เปลี่ยนไม้บรรทัดเอาไม้บรรทัดเล็ก เวลาลงก็ดูสันไม้บรรทัดให้ดีนะ นะครับมันก็มีผลกับการขีดนะ สันไม้บรรทัดบางรุ่นมันก็จะเอียง บางรุ่นก็จะไม่เอียงนะครับ อ่ะ ลงเส้นเต็มลงให้ถูกนะครับ อย่าผิดนะ ผิดแล้วมันจะขี้เหร่มันจะลบไม่ได้มันลบยากนะครับลบแล้วก็เป็นรอยอีก หัวครูโผล่ไหม บางทีก็มีผมโผล่ไปก็ไม่เป็นไรเนาะ ให้เข้าใจนะ นะครับ วันนี้เป็นการฝึกคราวหน้าก็มันมีแบบเยอะแยะครับในการฝึก อ่านแบบเขียนแบบ ขีดเส้นเต็มสักสองรอบนี่ นะครับ นี้ นี่ อ้าว เส้นตั้งฉากเส้นห้าสิบตรงนี้เส้นห้าสิบนะครับ นะครับเอาตรงนี้ เทคนิควิธีการให้ขีดตรงเส้นแล้วก็เอาดินสอจิ้มก่อนก็ได้เอาไม้ทัดมาวัดมาใส่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ตรงเขียวๆนี้เห็นไหมนะครับตรงเขียวๆนี้อ่ะอ่ะต่อมา เขียนด้านไหนจะเขียนด้าน ฝั่งนี้หรือฝั่งบนก่อนก็ได้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเขียนฝั่งฝั่งนี้ก็แล้วกันอ่ะตรงสีชมพูนี่ นี่ตรงสีชมพูนี่ นี่ตรงสีชมพูนี่ที่ผมให้ไลน์ไว้นี่ด้านหลังนี่ นะครับนี่ อ่ะพาเขียนตรงด้านหลังนี่ นะครับ อ้าว มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือระยะเท่าไหร่นี่จากนี้ ตรงหัวมุมเราเนี่ยตรงนี้นะครับมาเท่าไหร่ มายี่สิบนะครับแล้วก็จุดหนึ่งนะครับนะเราจะขีดสามสิบองศาไปดินะครับเรามีแล้วเห็นไหมสามสิบองศาแค่เราวัดมาอะไรวัดมายี่สิบแล้วก็จุดไว้แล้วก็ขีดสามสิบองศาตรงนี้นะครับขีดสามสิบองศานี้เอา ดูนะครับ สามสิบ ไม่ใช่ดิยี่สิบยี่สิบมิลลิเมตร เนี่ยจากนี้ไป ยี่สิบ นี่จุดนี้นะครับ นะ จุดนี้เราก็จะเอียงสามสิบองศามา อ่ะทีนี้ตัวสี่ห้า ตัวสามสิบ เนี่ยนะครับสามสิบเอียงมา เขียนให้เส้นมันตัดกันไปเลยนะนะครับมันจะง่ายนะครับต่อมาฝั่งนี้ตรงนี้แล้วนะครับต่อมา เข้ามาจุดนี้เท่าไหร่ ยี่สิบห้านะครับเราก็วัดมาตามนี้ยี่สิบห้าแล้วก็ตีเส้น สามสิบองศานะครับ ก็คือวัดตรงนี้ เท่าไหร่ยี่สิบห้า นะ สิบยี่สิบยี่สิบห้าตรงนี้จุด นะครับ นี่เราได้จุดตรงนี้นะครับแล้วเราให้เราขีดเอียงไปสามสิบองศานะครับภาพไอโซเมตริกก็สามสิบ สามสิบนี่แหละนะครับนะนุยออก นี่ นะเหมือนกล้องวิดีโอมันสั่นนิดนึง นะครับ สามสิบเราได้นี้ต่อมา เราก็จะวัดไปนี้นะครับเท่าไหร่ สามสิบมิลลิเมตรนะครับนะ วัดจากนี้มานี้สามสิบมิลลิเมตรนะครับ สามสิบมิลลิเมตร นะสิบยี่สิบสามสิบ แล้วก็จุดนี่ เราจะได้จุดตำแหน่งตรงนี้ นะครับแล้วขีดเลย ขีดเส้นสามสิบองศานะครับอ่าสามสิบองศา แนบตีสไลด์แล้วก็เลื่อนไม้บรรทัดเข้ามานะครับ นี่มันก็จะตัดกันจุดนี้เลยโดยอัตโนมัตินี่จะตัดกันเลยนะครับจุดนี้จะตัดกันเลย นะครับนะ ต่อมาฝั่งนี้เรามีขีดไปแล้วเราเพียงแค่วัดไปเท่าไหร่ยี่สิบมิลลิเมตรเพื่อที่จะได้ปลายขอบชิ้นงานตรงนี้ ยี่สิบมิลลิเมตร นะครับสิบยี่สิบ แล้วก็จุดนะครับ ก็คือจุดปลายตำแหน่งตรงนี้อันนี้เส้นอะไรสามสิบองศาไป ก็สามสิบองศาอย่างนี้ครับดูภาพไม่ออกนะครับ ภาพไอโซเมตริกดูง่ายนะครับ นี่ เราได้จุดตรงนี้ต่อมา ระยะตรงนี้เท่าไหร่ก็คือสิบห้ามิล เราก็วัด ตามแนวสามสิบองศามานี่เท่าไหร่สิบห้ามิลลิเมตรหรือมันจะมีขนาดของมันอยู่ตรงนี้นี่นะครับ เราใช้ขนาดเก่าเลยก็ได้นะครับตรงนี้เป็นเส้นเดียวกันนะครับ นะครับนี่มันจะตัดตรงนี้นะครับจะตัดตรงนี้นะ นะครับ ต่อมา ตรงปีกนี้เท่าไหร่นะครับปีกนี้ก็คือระยะเดียวกับตัวนี้นะครับตัวนี้สิบมิลฝั่งนี้ก็จะ สิบมิลเหมือนกัน เราก็วัดกลับมาสิบมิลลิเมตร เขียนแบบบางทีมันมีคนช้าคนเร็วนะครับแตกต่างกันนะครับนะ ผมถึงได้ทำคลิปวิดีโอไว้นะครับ อ่ะสิบมิลลิเมตรตรงนี้แล้วก็เอียงนี้ มันจะถูกอ่ะ นี่ สิบมิลอยู่จุดนี้ส่วนเส้นนี้ทำไงเส้นนี้เราลากเส้นตั้งฉากด้วยนะครับ อ่ะ เส้นขอบตั้งฉากไอ้นี้ ตั้งฉากนะอ่ะได้แล้วมาลงเส้นเต็มกันทีนี้นะครับ ลงให้ถูกนะครับเส้นเต็มย้ายผิดนะ ผิดแล้วมันลบยากเลอะเลยนะครับ เอ๊ะทำไมกล้องวิดีโอมันสั่นๆนิดนึง พื้นไม่ค่อยดี อ่ะนะครับ เทคนิคก็คือเอาปลายดินสอจิ้มก่อนนะครับ เอาปลายดินสอจิ้มก่อน จิ้มตรงจุดมันนี่ แล้วค่อยเอาไม้ทับเข้าไป อ่ะตอนเราขีดเส้นพวกนี้เราก็ไม่ต้องใช้ทีสไลด์ช่วยแล้วนะครับทีสไลด์ช่วยในเส้นล่างเท่านั้นนะครับ นะโอ้คลิปนี้ยาวเลย น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเวลาสอน นะ ตรงไหนอีก อ้าวต่อมาตรงนี้นะครับ นะ อย่าเล็งเอานะครับเขียนแบบ อ้าว ได้แล้วฝั่งสีชมพูนะอ่ะเหลือขอบนี้เท่าไหร่ขอบนี้เราก็วัดมาเท่าไหร่สามห้านะครับจากไหน จากหัวมุมนี้วัดมาสามห้าหรือมันมีตัวตัวเก่าอยู่แล้วตัวนี้วัดมานี้สามห้าใช่ไหมครับอ่ะผมก็ใช้ทีสไลด์เทียบเลยนะครับ ใช้ทีสไลด์ขีดเลย นี่มันจะเป็นแนวเดียวกันนะครับเราก็จะได้จุดมาอีกหนึ่งจุดตัวนี้นะครับนี่ก็คือจุดปลายตรงนี้นี่นะครับตรงนี้เราก็ลงเส้นเต็มได้นะครับง่ายๆเลย อ้าวเห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้อีกเส้นหนึ่ง นะผมได้พื้นที่สีชมพูแล้วนะครับต่อมาพื้นที่ตรงนี้เดี๋ยวเราเขียนทีหลังนะครับนะ เราก็จะมาเขียน ตรงพื้นที่ ในโซนสีม่วงนี่ก่อนนี่ โซนสีม่วงนี่ นี่นะครับนะ อ่ะตัวสีม่วงตรงนี้นะครับ นะส่วนตรงขาวๆนี่เราจะเขียนทีหลังนะครับถึงมันจะเขียนได้ เอาต่อมานะครับ กลับมาที่ตรงมุมแรกนี่คือตรงนี้นะครับ นะคือตรงนี้ไอ้นี้วัดมานี้เพื่อสร้างจุดตัดตรงนี้นะครับไอ้นี้เท่าไหร่ไอ้นี้ก็มันมาจากค่าของห้าสิบนะครับ ห้าสิบนี่ ลบยี่สิบห้า ก็เท่ากับเท่าไหร่เหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าหารสองก็เท่ากับ สิบสองจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ระยะตรงนี้นี่เท่ากับ นะ สิบสองจุดห้า นะครับ สิบสองจุดห้า ก็คือเราต้องวัดจากนี้ไป สิบสองจุดห้า นะครับอ่ะกระดาษเริ่มดำ นะครับไม่เป็นไรเขียนแบบมันก็ต้องมีเลอะครับ อ่ะ สิบสองจุดห้า นี่จากมุมนี้ไป สิบสองจุดห้า นะครับ ทำไมมองไม่เห็น สิบสองจุดห้า นะ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าสายตานี่แหละ <laughs> นะครับ สิบสองจุดห้า นะ สิบ สิบสองจุดห้า อยู่ตรงนี้ ครับนี่ เราจะได้ตำแหน่งตรงนี้นะครับเสร็จตำแหน่งตรงนี้ไงมีเส้นตั้งฉากมีเส้นสามสิบนะครับอ่ะเราก็ใส่ไป ตั้งฉากก่อน ตั้งฉาก สามสิบอยู่นี่ นะครับสามสิบอยู่นี่ นะ พอได้ตรงนี้นี่ตรงนี้มุมตรงนี้นะครับเราก็จะขีดเส้นสามสิบไปด้วยนะครับขีดเส้นสามสิบไปอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ นี่นะครับสามสิบตรงนี้เราก็จะได้ตำแหน่งสี่จุดตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับนะ ต่อมา ตัวนี้เขียนไงนะครับตัวนี้ก็คือระยะตัวนี้ สิบสองจุดห้า ดังนั้นเราต้องมาวัดตรงนี้มานี้ สิบสองจุดห้า เหมือนกันนะครับ สิบสองจุดห้า ก็คือวัดตรงขอบตรงนี้ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดห้า เพื่อสร้างเส้นขนานไปนะครับ สิบสองจุดห้า นี่นะครับ ตัวนี้คืออะไรเราก็จะร่างเส้นล่างตรงนี้ครับ สิบสองจุดห้า นี้ มาใส่เส้นนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นขนานกันไปไหมครับนี่ สิบสองจุดห้า นี่ สิบสองจุดห้า อันนี้ สิบสองจุดห้า อันนี้ สิบสองจุดห้า มันก็จะได้เป็นเส้นนี้ขนานไปนะครับตอนนี้เป็นเส้นล่างอยู่นะครับนะ ต่อมา จุดนี้คือจุดนี้ต่อมาเราจะขีดมาสาม สามสิบเราขีดมาเนาะทีนี้พอเราขีดสามสิบองศามามันจะตัดกับเส้นเนี้ยเส้นแรกที่เราขีดไว้นะมันจะตัดพอดีเลยเห็นไหมครับนะ ดังนั้นตรงนี้ก็ได้จุดตัดต่อมาเราก็วัดมาอะไรยี่สิบห้ามิลลิเมตร ยี่สิบห้ามิลลิเมตร สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าจุดนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งปลายตรงนี้เนี่ยปลายตรงนี้พอปลายนี้ใช่ไหมเส้นนี้คือเส้นอะไรเก้าสิบอ่านะครับ เก้าสิบ สามสิบ เก้าสิบ สามสิบอยู่นี่แหละนะครับ นะอ้าวเก้าสิบแรกอยู่ตรงนี้นะครับผมลืมบอกเลยนะครับเก้าสิบที่สองอยู่นี่นี่ขีดไป นะครับนะต่อมาไอ้นี้เราได้ตรงนี้แล้วนะครับเราจะขึ้นไปอะไรสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับเราก็วัดขึ้นไปสามสิบห้ามิลลิเมตร ตามแบบเขาสามสิบห้านะครับแบบหนึ่งต่อหนึ่ง สิบยี่สิบสามสิบสามสิบห้าอยู่ตรงนี้นี่จุดนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งตัวนี้นะพอจุดปุ๊บนี่เห็นเส้นแบบนี้รู้รู้เลยเอียงสามสิบลงมานะครับ เส้นสามสิบองศา เลื่อนไม้บรรทัดมา สามสิบ ขีดปุ๊บเราก็ได้จุดตัดอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับเราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนี่ ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับอ่ะ ต่อมาไอ้ตรงนี้ นี่ ตัวนี้ก็คือแนวเอียงสามสิบองศาตรงที่ระยะเท่าไหร่ สามสิบห้ามิลนะครับอ่ะ อ้าวมันก็ได้ระยะไปแล้วนะครับดังนั้นเขียนแบบก็เลื่อนทีสไลด์อย่าเลื่อนบ่อยนะครับดำเลอะหมดเลย เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองนะครับนะ พอเราขีดเส้นนี้มามันจะมาตัดกับจุดที่ทะแยงขึ้นนี่ไหมจุดที่ทะแยงขึ้นมันจะมาตัดกันอยู่ตรงนี้นะครับพอมาตัดกันอยู่นี้เราสามารถที่จะสร้างเส้นนี้ได้ละนี่เส้นนี้มันไม่มีขนาดบอกนะครับมันเกิดจากมุมองศาตัดกันนะครับนี่สามสิบมิลลิเมตรเอ้ยสามสิบองศา ลากมาแล้วก็ขีด นะครับ เราก็ได้จุดตัวนี้นี่นะครับ จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับอ่าต่อมาเส้นสุดท้ายตรงนี้เส้นนี้ทำไง นะครับเส้นนี้ก็คือระยะของห้าสิบเห็นไหม จากนี้มานี้ห้าสิบดังนั้นเราก็ต้องมาวัดเส้นตรงนี้ด้วยนะอ่าผมเขียน สั้นเกินนะครับ นี่ เราก็วัดออกไปห้าสิบมิลลิเมตรเหมือนกันนะครับ ผมใช้เลขหก ดังนั้นมันก็ต้องจบเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ นี่นะครับ ต่อมาจุดนี้เราก็จะลากมาใส่จุดนี้เลยนะครับมันจะได้แนวขนานกันนะครับกับเส้นนี้นะครับ จิ้มก่อน นะ ขีดเส้นล่างมานะครับต่อมา เราก็สามารถที่จะลงเส้นเต็มได้แล้วนะครับดังนั้นเราลงลงให้ถูกนะครับในตัวนี้อยู่ตรงนี้อ่าลงเส้นเต็มนะครับทีนี้ หนึ่ง สอง อ่าแล้วก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ อ่าผมจะขีดสองรอบสังเกตดีเส้นเต็มจะขีดอยู่สองรอบ ใส่ไม้ครบ อันนี้เป็นนี้ อันนี้เอาให้ถูกเส้นนะครับ อ่านี่อ่าตรงนี้องศาอีกหนึ่งเส้น ไอ้นี่อีกหนึ่งเส้น อ่ะเรียบร้อยเลยนะครับนะ วันนี้การเขียนภาพไอโซเมตริกนะครับของตัวนี้นะครับอย่าลืมตัวนี้มุมนะครับหัวมุมอยู่นี้ไม่ได้ไปอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งนะครับ นะเอาโอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับใครมี อะไรไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับอ่ะไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้วันนี้ก็สวัสดีครับผม